เอาละครับพรพยัคฆ์ครับ ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงโลก
เอ้ยเสียงก็มาขับก็มาคนโคราชก็ฟังเพลงนี่แหละ
โอเคเอาแล้วครับเดี๋ยวค่อยฟังครับตอนนี้เสียงเครื่องยนต์ดังกันครับเที่ยวที่สี่ครับเอรถไถซิ่งครับออกตัวแล้วครับท่านผู้ชม
พี่น้องเลยน่าจะเอาเป็นคนที่เอก็ไม่ยอมไอ้หนุ่มชาวนาก็ไม่ยอมเอก็ไม่ยอมเอาละเว้ยเอาละว่าตอนนี้สีเหลืองมาสีเหลืองมาสีเหลืองมาสีเขียวเข้ามาก่อนแล้วสีเขียวมาก่อนไอ้หนุ่มชาวนาไอ้หนุ่มชาวนามาก่อนแล้วเอว่ายังไงเอตามมาติดตามมาติดตามมาตามมา
จับเวลาจับเวลา
A B C D
เอาวิ่งเลยครับจับเวลาครับจับเวลา มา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 น่า
แม่นแล้วมึงจะทุ่มลงนอดินเขาตากูเนาะกูก็ไปเห็นมึงแล้ว